สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Modern Law Academy อีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายวิธีเฉพาะการประกันภัยในการรับขน การประกันภัยรับขนก็เป็นการประกันวินาศภัยแบบหนึ่ง และจะต้องนำบทบัญญัติต่างๆ ซึ่งเป็นบทเบ็ดเสร็จทั่วไปของการประกันวินาศภัยตามที่ได้อธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านะคะ เว้นแต่กฎหมายได้กำหนดวิธีปฏิบัติไว้เป็นพิเศษดังปรากฏในมาตรา 883 ถึงมาตรา 886 ซึ่งจะอธิบายดังนี้ ความหมายของสัญญาประกันภัยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 883 บัญญัติว่า อันสัญญาประกันภัยในการรับขนนั้นย่อมคุ้มถึงความวินาศภัยทุกอย่าง ซึ่งอาจเกิดแก่ของที่ขนส่งในระหว่างเวลาตั้งแต่ที่ผู้ขนส่งได้รับของไป จนได้ส่งมอบของนั้นแก่ผู้รับตราส่ง และจำนวนค่าสินไหมทดแทนนั้นย่อมกำหนดตามที่ของซึ่งขนส่งนั้นจะได้มีราคาเมื่อถึงตำบลอันกำหนดให้ส่ง การรับขนหมายถึงการรับขนส่งของหรือคนโดยสารเพื่อบำเหน็จเป็นทางค้าปกติของตน ผู้ขนส่งคือบุคคลผู้รับขนส่งของหรือคนโดยสารเพื่อบำเหน็จเป็นทางการค้าปกติของตน ผู้ส่งหรือตราผู้ส่งคือบุคคลผู้ทำความตกลงกับผู้ขนส่งเพื่อให้ขนของส่งไป ผู้รับตราส่งคือบุคคลผู้ซึ่งเขาส่งของไปถึง สัญญาประกันภัยในการรับขนจะเริ่มตั้งแต่เวลาของที่ขนส่งนั้นมาอยู่ในความครอบครองของผู้ขนส่ง จนถึงเวลาที่ผู้ขนส่งได้ส่งมอบของนั้นให้แก่ผู้รับตราส่ง หากเกิดวินาศภัยขึ้นแก่ของนั้น การคิดค่าเสียหายก็ให้คิดจากราคาของนั้นในท้องที่ที่ต้องไปส่ง จะคิดในท้องที่ที่รับของนั้นมาอยู่ในความครอบครองของผู้ขนส่ง หรือท้องที่ที่เกิดวินาศภัยขึ้นไม่ได้ เช่น ซื้อรถยนต์จากประเทศสวีเดนราคา 600,000 บาท รถนั้นได้นำบรรทุกมาในเรือเดินทะเลเพื่อให้ส่งที่ท่าเรือคลองเตยที่ประเทศไทย โดยให้บริษัทดำจำกัดเป็นผู้ขนส่ง เมื่อเรือมาถึงประเทศสิงคโปร์เกิดไฟไหม้เรือเดินทะเลลำดังกล่าว รถที่ซื้อไว้ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน ซึ่งรถยี่ห้อและรุ่นเดียวก็มีจำหน่ายที่ประเทศสิงคโปร์คันละ 800,000 บาท แต่ราคาในประเทศไทยขายกันคันละ 1 ล้านบาท ดังนี้จำนวนค่าสินไหมทดแทนรถยนต์คันนี้ต้องถือตามราคาในประเทศไทยจำนวน 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นราคาเมื่อถึงสถานที่ที่กำหนดให้ส่ง มูลประกันภัยในการรับขน ตามมาตรา 884 บัญญัติว่า ถ้าของซึ่งขนส่งนั้นได้เอาประกันภัยเมื่ออยู่ในระหว่างส่งเดินทางไป ท่านให้คิดมูลค่าประกันภัยในของนั้นนับรวมทั้งราคาของ ณ สถานที่ และในเวลาที่ผู้ขนส่งได้รับของ และให้เพิ่มค่าระวางส่งของไปยังสถานที่ส่งมอบแก่ผู้รับตราส่ง กับทั้งค่าใช้จ่ายอื่นๆ เนื่องด้วยการส่งของนั้นเข้าด้วย กำไรอันจะพึงได้ในเวลาเมื่อส่งมอบของนั้น ย่อมจะคิดรวมเข้าเป็นมูลค่าประกันภัยได้ต่อเมื่อได้มีข้อตกลงไว้เช่นนั้นชัดแจ้ง บทบัญญัตินี้เกี่ยวกับการเอาประกันภัยหลังจากทรัพย์ที่เอาประกันภัยอยู่ระหว่างการขนส่งไปให้ผู้รับตราส่งแล้ว มูลประกันภัยจะคิดจากราคาของทรัพย์ที่เอาประกันภัย ณ สถานที่และเวลาที่ผู้ขนส่งรับมา ค่าระวางขนส่งที่ส่งทรัพย์นั้นไปยังผู้รับตราส่ง และค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวเนื่องในการขนส่งนั้นเข้าด้วยกัน ส่วนการจะคิดกำไรรวมเข้าในมูลประกันภัยนั้นด้วยหรือไม่ ต้องมีการตกลงกันระหว่างผู้เอาประกันภัยและผู้รับประกันภัย ความสมบูรณ์แห่งสัญญาประกันภัยในการรับขน ตามมาตรา 885 บัญญัติว่า อันสัญญาประกันภัยในการรับขนนั้น ถึงแม้การขนส่งจะต้องสะดุดหยุดลง ณ ชั่วขณะ หรือจะต้องเปลี่ยนเส้นทางหรือวิธีขนส่งอย่างหนึ่งอย่างใดโดยเหตุจำเป็นในระหว่างส่งเดินทางก็ดี ท่านว่าสัญญานั้นก็ย่อมคงเป็นอันสมบูรณ์อยู่ เว้นแต่จะได้ระบุไว้ในสัญญาเป็นอย่างอื่น หมายความว่าถ้าในระหว่างการขนส่งมีเหตุจำเป็นที่ทำให้การขนส่งต้องหยุดลงชั่วคราว หรือจำเป็นต้องเปลี่ยนทางหรือเปลี่ยนวิธีขนส่ง จากที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ประกันภัย สัญญาประกันภัยจะยังคงสมบูรณ์อยู่ ถ้าหากเกิดวินาศภัยขึ้นในระหว่างนั้น ผู้รับประกันภัยก็จะต้องรับผิดอยู่ ทั้งนี้เพราะสัญญาประกันภัยในการรับขน มุ่งหมายที่จะคุ้มครองผู้เอาประกันภัยตั้งแต่เวลาที่ผู้ขนส่งได้รับของ ไปจนกระทั่งถึงเวลาที่ผู้รับตราสารได้รับของ หากผู้ขนส่งมีเหตุจำเป็นที่จะต้องหยุดการขนส่งชั่วคราว หรือเปลี่ยนวิธีหรือเปลี่ยนเส้นทางไปบ้าง ก็ไม่ควรจะกระทบกระเทือนถึงความสมบูรณ์ของสัญญาประกันภัย แต่ถ้าผู้เอาประกันภัยและผู้รับประกันภัยได้ตกลงกันเป็นอย่างอื่นเช่นว่า หากมีกรณีเช่นนั้น ให้สัญญาประกันภัยเป็นอันหมดความผูกพันกันก็ย่อมจะต้องเป็นไปตามที่ตกลงกัน